สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการเล่น ตู้สล็อตหรือว่าระบบหมุนแต้มกันนะฮะ ว่ามีวิธีการทำ หรือว่าเล่นยังไงได้บ้างนะฮะ ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เป็นการสุ่มกงล้อเพื่อที่ได้รับของพิเศษ จากทางเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้ววิธีที่เราจะสุ่มเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบฮะ คือสิ่งแรกเนี่ยก็คือเราสามารถซื้อได้จาก point เขาเรียกว่าเครื่องรางทองนะฮะ นี่ ก็ตกประมาณห้าสิบบาท ก็จะหมุนได้หนึ่งร้อยครั้ง อันนี้สำหรับคนที่เติม cash นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่งบน้อยหรือว่าต้องการใช้เงิน M เนี่ย เราก็สามารถมาที่ร้านค้าติดตัวได้ครับ นี่ แล้วก็มาซื้อตรงนี้ นี่ห้าแสนบาท อ่ะ ผมจะลองซื้อสักห้าสิบอันดู นี่ ซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆฮะ ให้เรากด ติ๊กว่าเราจะใช้เครื่องรางทองหรือว่าเงิน นี่ เห็นไหม แล้วเราก็กด ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นหลายๆครั้งนะฮะ ก็กดจำนวนไปได้เลย สูงสุดคือ เก้าสิบเก้า นะฮะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาลอง เริ่มดู ของก็จะมาสุ่มอยู่ในช่องตรงนี้นะฮะ หรือในกรณีที่แบบว่าของมันเยอะจัดอย่างเงี้ยฮะ เราสามารถที่จะมากดจัดเรียงไอเทมตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งของแต่ละอย่างที่มันคล้ายๆหรือซ้ำกันเนี่ย มันก็จะ จับมารวมกันเป็นประมาณนี้ นี่ อ่า มันก็จะทำให้ช่องของเราอ่ะมีเยอะมากขึ้นครับ เดี๋ยวพอหลังจากที่เรากดไปครบจำนวนแล้วเนี่ย ตู้มันก็จะหยุดเอง นะครับ เป็นต้น อ่า อ่ะสมมุติว่าเราไม่อยากเล่นแล้ว เราก็กดปิดได้เลยฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของที่ได้มา นี่เราสามารถกดได้จากตรงนี้นะ นี่ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเครื่องรางเงินแล้ว ซึ่งเรามีอยู่ประมาณ ห้าสิบ อัน แล้วก็สามารถกด refresh ได้หนึ่งที แล้วก็กดเล่นต่อเนื่องได้เลย เดี๋ยวตัวของตัวแต้มของมันเนี่ย มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีคำถามว่าเงินกับทองเนี่ยมันแตกต่างกันไหม เอ่อ จากระบบนะฮะก็คือเท่ากันเลยครับ อยู่ที่ใคร จะหมุน ทองหรือเงินแค่นั้นเองฮะ ก็ สำหรับเบื้องต้นก็ประมาณเท่านี้ครับ สำหรับการเล่นหมุนสล็อตหรือว่า เกมกงล้อนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ